ไง ฉันชื่อลีแอนน์ ฉันอายุ 14 ปี และกำลังโกหกพ่อฉันเรื่องแม่ เพื่อช่วยแม่ในการรักษาครอบครัวของเราเอาไว้ เรื่องนี้หรือควรจะบอกว่าสถานการณ์โดยรวมที่ไม่น่าประทับใจเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายชื่อแมทธิว เขาอายุแค่2 ขวบ แล้วก็เหมือนแบบครอบครัวอื่นๆ ที่บางครั้ง พ่อแม่ฉันก็จะโต้เถียงกันด้วยเรื่องบางอย่าง หลังจากนั้นพวกเขาจึงจะกลับมาคืนดีกันเสมอ และทำให้อะไรๆกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ซึ่งทำให้ฉันแน่ใจเสมอมาว่านั่นคือเรื่องปกติ และเป็นแบบที่การแต่งงานควรจะเป็น แต่วันหนึ่งก็กลายเป็นว่าฉันเข้าใจผิดมหันต์ในตอนที่ฉันได้ยินแม่ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ ตอนนั้นเป็นช่วงกลางวัน ฉันกำลังทำการบ้าน และแม่กำลังวุ่นวายอยู่กับการทำงานบ้าน ถึงตอนหนึ่งแม่จึงบอกให้ฉันดูแลแมทธิวขณะที่แม่จะเอาเสื้อผ้าไปใส่ตะกร้า หลังจากผ่านไป 10 นาที ฉันจึงรู้สึกตัวว่าแม่ยังไม่กลับมา ฉันก็เลยเรียกแม่ แต่แม่ไม่ตอบ ฉันจึงไปดูว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่า และฉันพบว่าแม่กำลังร้องไห้อยู่ตรงตะกร้าผ้า แม่บอกว่าแม่แค่เตะตะกร้าแรงจนนิ้วเท้าเจ็บมาก และทำให้น้ำตาไหลอาบหน้า แต่ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรสักอย่างที่ทำให้แม่โกรธเคืองเสียใจอ่ะ เพื่อให้พวกคุณเข้าใจหน่อยนะ จริงๆ แม่ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก และเวลาส่วนใหญ่แม่มักไม่ค่อยแสดงอารมณ์มากนัก ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ แม่ไม่เคยร้องไห้เลยเวลาที่แบบดูหนังเศร้าหรือเห็นข่าวน่าสะเทือนใจ และคุณแน่ใจได้เลยว่าแม่จะต้องไม่อยู่ตรงนั้น เพื่อนั่งร้องไห้เพราะเจ็บนิ้วเท้าอ่ะ โอ้แต่อีกอย่างหนึ่งฉันเดาว่าเพราะฉันเองก็ไม่ได้สนิทกับแม่มากนัก แม่บอกเสมอว่าฉันมีคนมากมายรอบข้างให้ผูกมิตรเป็นเพื่อนด้วย และแม่ก็แค่อยากเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รับความเคารพคนหนึ่งเท่านั้นเอง รูปแบบของอุปนิสัยแม่ฉันเนี่ยเป็นกุญแจของเรื่องที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้เลยล่ะ อย่างไรก็ตามหลังจากวันนั้นหรือสักพักหนึ่งฉันตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงบางอย่าง นั่นเป็นเสียงพ่อแม่ฉันพูดกันดังมาก และฟังจากบางคำที่ฉันพอจะได้ยิน ฉันก็รู้ว่าแม่พบรอยลิปสติกบนเสื้อของพ่อขณะที่กำลังซักผ้า จากนั้นฉันจึงเข้าใจว่าทำไมวันก่อนหน้าแม่ถึงร้องไห้ แม่ตัดสินไปแล้วว่าพ่อนอกใจแม่ไปมีผู้หญิงคนอื่น ฉันกลัวมากจริงๆ ไม่นานมาเนี้ยพ่อแม่ของเพื่อนร่วมชั้นของฉันก็เพิ่งหย่ากัน และฉันเห็นเลยว่าเขาต้องผ่านช่วงความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในชีวิตไปอย่างลำบากขนาดไหน และฉันก็ไม่อยากให้ครอบครัวของฉันแตกแยก ดังนั้นฉันก็เลยแค่นอนนิ่งๆบนเตียง ไม่ขยับหรือหายใจดังๆ จนฉันไม่ได้ยินอะไรนอกจากบทสนทนาของพวกเขาอีก จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงดังตามมา อีกนาทีหลังจากนั้นพ่อจึงเข้ามาในห้องฉัน ปรากฏว่าขณะที่พวกเขากำลังเถียงกันอยู่นั้น แม่ก็เป็นลมไป แม่ได้สติแทบจะในทันที แต่พ่อก็ยังตัดสินใจพาแม่ไปโรงพยาบาลเพื่อให้แน่ใจว่าแม่ไม่เป็นไร พ่อก็เลยต้องปลุกฉันเพื่อให้ไปดูแลแมทธิว ฉันไม่เคยลืมค่ำคืนนั้นได้เลย ฉันวิ่งจากมุมนึงไปอีกมุมนึงขณะที่รอให้พ่อแม่กลับมา พวกเขาไม่ได้กลับจนกระทั่งรุ่งสาง พ่อฉันดูหม่นหมองซึมเศร้า และใบหน้าของแม่ก็บอกชัดว่าแม่เพิ่งหยุดร้องไห้ พวกเขาบอกว่าเราต้องคุยกัน กลายเป็นว่าที่โรงพยาบาลขณะที่หมอกำลังทำการตรวจสิ่งต่างๆที่จำเป็น เพื่อหาว่าแม่ได้รับบาดเจ็บขณะหมดสติไปหรือเปล่า พวกเขากลับพบบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ นั่นคือตอนที่เราทั้งหมดรู้ว่าแม่ฉันเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แน่ล่ะ ทุกคนตกตะลึงและก็โศกเศร้าเสียใจ และพวกคุณแน่ใจได้เลยว่าแม่ฉันจะต้องเริ่มทำการรักษาในทันที พ่อบอกฉันว่า นับจากนี้ฉันต้องคอยทำงานบ้านแทนแม่ อย่างน้อยก็ทำไปก่อนชั่วระยะหนึ่ง แต่พ่อก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหรอก ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือแม่อยู่แล้ว ดังนั้นทุกวันหลังฉันกลับจากโรงเรียน ฉันต้องทำอาหาร ทำความสะอาด ซักผ้า ดูดฝุ่น และแน่นอน ฉันยังต้องพยายามดูแลแมทธิวด้วยตัวเองด้วย เพราะก็อย่างที่คุณรู้ หลังจากรับคีโมมา แม่จะรู้สึกไม่สบายมากๆ แล้วก็แทบดูแลตัวเองไม่ได้เลย สุขภาพของแม่ไม่ใช่อย่างเดียวในตอนนี้ที่ต่างออกไป แต่อารมณ์ก็ด้วยเหมือนกัน แต่ละวันแม่จะเริ่มไม่มีความอดทนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่แม่ได้ยินว่าฉันกลับมาบ้าน แม่จะต้องมีอะไรสักอย่างให้ฉันทำ อย่างช่วยขยับหมอนให้ หรือช่วยใส่ถุงเท้าให้หน่อย คือแบบอะไรก็ตามที่จริงๆแม่ทำเองก็ได้นั่นแหละ และไม่ใช่แค่ฉันที่แม่กำลังใช้อาการเจ็บป่วยของตัวเองทรมาน แม่ตะโกนใส่พ่อฉันตลอดเวลา บอกว่าเขาทำผิดทุกอย่าง พ่อไม่ได้ทำซุปให้แม่อย่างที่แม่บอกให้ทำ และไม่ได้ซื้อของที่ร้านอย่างที่บอกให้ซื้อ ดูแลฉันกับแมทธิวไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็อะไรอีกมากมาย ตามที่แม่บอก พ่อทำผิดทุกอย่าง และแม่ก็ยังเอาแต่คร่ำครวญเรื่องสุขภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใช่ ฉันรู้ แม่ของฉัน ผู้หญิงที่แข็งแกร่งคนนี้แหละ แต่แม่ก็เอาแต่คร่ำครวญให้ทุกคนที่โทรมาถามแม่บอกว่าตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้าง ก็ไม่ใช่ว่าตอนนี้ฉันจะนึกบ่นหรอกนะ เชื่อเถอะว่าฉันตระหนักดีเลยว่าการเป็นมะเร็งมันเป็นเรื่องทรมานสำหรับแม่ แต่ก็คือฉันเพิ่งอายุ 14 อ่ะรู้ไหม และฉันก็ควรจะได้ออกไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆเหมือนเด็กอายุ 14 คนอื่นๆ แต่ฉันต้องมาทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงน้องแทน และแม่ก็ไม่เคยแม้แต่จะพูดขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ฉันทำให้ และแค่รับทั้งหมดนั้นไว้เฉยๆ เหมือนเป็นเรื่องที่ต้องได้ และฉันก็ไม่อาจพูดอะไรกับแม่ได้เลย เพราะแม่กำลังป่วยอยู่และฉันไม่อยากให้แม่โกรธขึ้นมา พ่อในทางตรงกันข้าม เป็นคนเดียวจริงๆที่เข้าใจทะลุปรุโปร่งว่าฉันเหนื่อยกับแม่ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพูดกันเลยด้วยซ้ำ เราก็แค่ อย่างเช่นช่วยกันทำความสะอาดห้องครัวด้วยกันโดยไม่ต้องขอ แต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนเดียวที่ต้องทุกข์ทรมาน แบบว่าทั้งหมดที่ฉันอยากพูดก็แค่ว่าในช่วงเวลานั้นตอนที่แม่ฉันป่วย พ่อกับฉันก็เลยได้ใกล้ชิดกันมากๆ นั่นจึงอาจเป็นเหตุให้เพราะอะไรถึงกลายเป็นเรื่องยากสำหรับฉันที่จะต้องเล่าเรื่องต่อจากนี้ วันหนึ่งฉันทำการบ้านแล้วก็อยู่จนดึก ก็เลยตัดสินใจไปหานมอุ่นๆดื่มก่อนนอน และขณะที่ฉันเดินเข้าไปใกล้ห้องครัว ฉันก็ได้ยินเสียงพ่อคุยโทรศัพท์ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะ แต่ว่าเขากระซิบกระซาบบางอย่างในสายอะเหมือนอยากปิดบังไม่ให้ใครได้ยินอะไรก็ตามที่เขากำลังพูด ฉันก็เลยต้องแอบฟังอย่างช่วยไม่ได้ พ่อสังเกตเห็นฉันเกือบจะทันทีแล้วก็เอาโทรศัพท์ลง เหมือนเขาประหลาดใจมากจริงๆ พฤติกรรมที่น่าสงสัยของเขามีเพียงความหมายเดียวสำหรับฉัน นั่นคือพ่อกำลังนอกใจ และกำลังคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ในตอนที่ฉันจับได้ ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะ ฉันไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรฉันแค่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องครัว พยายามมองไปที่พ่อด้วยความรู้สึกเหยียดหยามที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาทำแบบนี้กับภรรยาที่กำลังป่วยของเขาได้ยังไง แน่ล่ะ เขาเริ่มบอกเรื่องงี่เง่าอะไรสักอย่างกับฉัน ว่าเป็นแค่โทรศัพท์เรื่องงานแล้วเขาก็วางไปเพราะว่าคุยจบแล้ว บอกว่าพ่อไม่คิดเลยว่าจะเห็นฉันบลาบลาบลา แต่เห็นได้ชัดว่าเขาควรจะหาข้ออ้างดีๆกว่านี้ เพราะฉันมองไปที่นาฬิกาที่บอกว่าตอนนี้เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ซึ่งมันดึกเกินกว่าจะมาคุยเรื่องงาน และพ่อก็เข้าใจว่าฉันไม่ได้เชื่อเขา จากนั้นพ่อจึงถอนหายใจและบอกว่าเราต้องคุยกัน นั่นเป็นการคุยที่จริงจังที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน ปรากฏว่าพ่อมีผู้หญิงอื่นจริงๆ ซึ่งเธอมีชื่อว่าเจสสิก้า และเป็นคนที่ทำให้พ่อของฉันมีความสุข พ่อแน่ใจเรื่องนั้นมาก และคืนนั้นที่หมอพบว่าแม่เป็นมะเร็ง เขาเพิ่งจะบอกแม่ว่าเขาจะทิ้งแม่ไป แต่แล้วแม่ก็ป่วยและพ่อก็ไม่อาจทำได้อีก ขณะที่เจสสิก้าเอาแต่รบเร้าให้พ่อตัดสินใจเสียที พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้คิดว่าฉันจะเข้าใจพ่อหรืออะไรทั้งนั้น พ่อแค่อยากให้ฉันเก็บเรื่องนี้ไม่ให้แม่รู้ อย่างน้อยก็จนกว่าแม่จะดีขึ้น ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง หมายถึง คือแน่ๆเลยก็คือฉันต้องรับปากพ่ออยู่แล้วว่าจะเก็บความลับของเขาเอาไว้เพื่อประโยชน์ของครอบครัว แต่หลังจากนั้น พอฉันเข้านอนแล้วฉันก็เอาแต่คิดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนแรกฉันนึกภาพไปว่าแม่ฉันเอาชนะโรคร้ายแล้วก็กลับมามีสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง แต่แล้วพ่อก็บอกเขาเรื่องผู้หญิงของพ่อและทิ้งเราไป แล้วแม่ก็กลับมาโศกเศร้าเสียใจอีก ไม่มีครอบครัวที่มีความสุขของเราอีกต่อไป แต่จะเป็นยังไงถ้าแม่สู้ไม่ไหวแล้วจากไปล่ะ นี่ก็คงไม่มีอะไรเหมือนครอบครัวที่มีความสุขเหมือนกัน อีกอย่าง ในกรณีนั้นจะใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่พ่อจะพาแม่ใหม่มาบ้าน โอ้พระเจ้า ฉันหวังเหลือเกินว่าตัวเองไม่ควรจะมารับรู้เรื่องทั้งหมดนี้ของพวกผู้ใหญ่เลย เช้าวันต่อมาพ่อของฉันควรจะพาแม่ไปหาหมอ แต่พ่อมีโทรศัพท์จากที่ทำงาน จึงรบเร้าให้ฉันไปเป็นเพื่อนแม่แทน ก่อนพ่อออกไปทำงานเขามองฉันอย่างมีความหมาย แบบว่าเพื่อเตือนฉันว่าฉันเพิ่งสัญญาอะไรกับพ่อไว้ก่อนหน้านี้ ฉันคิดหนักมากกับเรื่องทั้งหมดเนี้ยเพื่อประโยชน์ของครอบครัว เรื่องโน่นนี่และอื่นๆซะจนฉันไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าแม่และฉันมาถึงห้องของหมอได้ยังไง ทันทีที่เราเข้าไปและเห็นใบหน้าของหมอ เรารู้เลยว่าเขาต้องมีข่าวดี แม่ฉันโชคดีที่กำจัดเจ้ามะเร็งวายร้ายออกไปได้แล้ว แน่นอนทุกคนดีใจอย่างมาก และเราก็กอดหมอกล่าวขอบคุณเขา แบบขอบคุณเป็นล้านล้านครั้งเลย แต่แล้วแม่ฉันก็หยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรบอกพ่อ และฉันก็รู้ว่าเนี่ยคือโอกาสสุดท้ายของฉัน ฉันเลยห้ามแม่ไว้และบอกว่าเราต้องคุยกัน ใบหน้าของแม่ฉันไม่ปรากฏอารมณ์สักนิดเดียว แม่ดูเหมือนจะรู้ทุกอย่างดีแล้ว และตอนนี้ความสงสัยของแม่ก็ได้รับการยืนยัน แม่ลูบหัวฉัน ฉันแทบร้องไห้กับความไร้ประโยชน์ที่ฉันกำลังรู้สึกในขณะเนี้ย นี่เหมือนฉันเป็นคนทำลายข่าวดีที่สุดในโลกเรื่องอาการป่วยของแม่ แต่แล้วฉันก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันบนใบหน้าแม่ แม่ดูลึกลับ แล้วก็ครุ่นคิดอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้ง ทันใดนั้นแม่ก็บอกกระทันหันว่าเราจะเก็บข่าวดีนี้ไว้เป็นความลับจากพ่อสักระยะหนึ่ง อย่างน้อยก็จนกว่าแม่จะคิดแผนที่ดีกว่านี้เพื่อทำให้พ่ออยู่กับครอบครัวของเราได้ น่าตกใจหรือเปล่า ก็ใช่นะสิ แล้วก็คาดไม่ถึงสุดๆเลยด้วย ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนอื่นจะช่างคิดสร้างสรรค์เหมือนแม่ฉันไหม ตอนนี้ผ่านมา2 สัปดาห์แล้วที่แม่แกล้งทำเป็นป่วยต่อ และฉันก็ต้องช่วยเหลือโน่นนี่แม่ ส่วนพ่อก็ยังไม่รู้อะไร แล้วก็เอาแต่ดูแลแม่ ไม่นานมานี้เองแม่เพิ่งจะแนะฉันว่าให้ฉันใช้ช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็บอกเป็นนัยๆกับพ่อว่า อาการป่วยของภรรยาอาจเป็นบทลงโทษจากพระเจ้าที่เขานอกใจ ฉันก็ไม่รู้ว่าแผนนี้จะอยู่ไปได้นานอีกสักเท่าไหร่ และปฏิกิริยาของพ่อฉันตอนที่ความจริงเปิดเผยนั้นจะเป็นยังไง แต่ฉันรู้เลยว่าฉันไม่เคยรู้สึกสนิทสนมกับแม่มากเท่านี้มาก่อน ตอนนี้หวังว่าเราจะได้รับคำอวยพรในช่องคอมเมนต์ให้โชคดี แล้วกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวต่อจากนี้ด้วยนะ